มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจ่มอยากกินหอยแครงเนาะ เราก็สิไปซื้อหอยแครงให้แม่บ้านเพิ่น หอยแครงนี่เราก็บ่ได้ไปซื้อไกลเนาะ เราก็สิไปซื้ออยู่ร้านผักใกล้ๆนี่ เพราะว่าหน้าหนาวเขาสิเอาของทะเลมาขายเนาะ อยู่นี่ก็มีหลายอย่างเทิงหอยเทิงปูเทิงปลา โอ้ยมีคุอย่างล่ะครับอยู่นี่ก็ได้ส่ำอยู่ตลาดพู้นล่ะ เอาบัดทีนี้เราไปร้านผักแล้วเราก็สิลงไปมาดเนาะ ก็สิไปเบิ่งหอยให้แม่บ้านเพิ่น หอยนี่ก็บ่ได้มีหลายพอปานใดเนาะครับ สงสัยมันบ่ได้หนาวเขาเจ้าก็เลยบ่ได้เอามา เราคือสิบ่ได้เอาดอก เราก็สิไปเบิ่งผักชีเนาะมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักชีราคา พันห้าร้อย มันโอ้ได้ สามสี่ ต้นบ่ล่ะโอ้ที่พ่อเจ้าของเฮ็ดงานอยู่สวนเด้หอบใส่ว่าซั่นผักชี อันนี้ก็เป็นพวกของทะเลเนาะที่เขาเจ้ามาแช่แข็งไว้ก็สิมาซื้อนมไปฝากแม่บ้านเพิ่นซะก่อนล่ะนี่ล่ะครับแนวใดก็ได้เอาได้ของแล้วเราก็กลับเท่านั้นล่ะบัดนี้แม่บ้านเพิ่นสิท่ากินโดนเนาะบางอยู่กับร้านผักของเฮานี่มันก็สิบ่ไกลจากหม้องอยู่ของเฮาเนาะไปแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วเนาะเพราะว่าเฒ่าแก่เลาซื้อจักรยานมาไว้ให้คันหนึ่งยามเฮาไปไสมาไสก็ไปง่ายแต่ว่ามันก็บ่ได้ไกลเด้ย่างกลับไปกลับมาสิบนาทีก็ฮอดแล้วเนาะจั่งใดมีจักรยานก็ไคกว่าย่างอยู่ดอกเอาบัดทีนี้ก็มาเบิ่งของที่เฮาได้มาแหน่เนาะเฮาก็ได้ผลไม้มาฝากแม่บ้านก็ได้หอยได้โยเกิร์ตได้นมเปรี้ยวส่ำนี่ล่ะเพราะว่าต้องมีแนวมาฝากแม่บ้านผมเด้ลงไปมาดหาเที่ยเพิ่นอยากกินนมกินหยังเนาะเอาบัดทีนี้เฮาได้หอยมาแล้วเฮาก็สิทำการล้างเนาะก็สิได้ลวกให้แม่บ้านเพิ่นเฮาก็สิล้างประมาณ สองสาม น้ำเนาะหอยอยู่นี่ก็ราคาบ่แพงเด้ถุงละ สามพันห้าร้อย นึงเนาะนี่แหล้วถ้าเฮาอยากกินรวดเร็วเฮาก็ไปใกล้ๆนี่ก็สะดวกดีคือกันล่ะแต่ว่าบ่เพื่อนมันก็บ่ได้ของหลายคือจั่งอยู่ตลาดเนาะแต่ว่ามันก็พอชดเชยกันได้อยู่ไผก็บ่มีเนาะแม่บ้านผมก็คิดจั่งใดบุอยากกินหอยแครงกับข้าวว่าซั่นเฮาก็โอ้เอออยากกินก็สิหาเฮ็ดมาให้กินตั่วเอาเฮาค้างหม้อเรียบร้อยบัดนี้เฮาก็สิไปหาผักชีผักหยังมาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เพิ่นเนาะผักชีที่เฮาปลูกไว้ก็บ่เหลือแล้วเนาะมันหนาวแล้วสุดท้ายก็ได้ซื้อเพิ่นกินคือเก่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่ามันก็บ่ได้แพงพอปานใดดอกเฮาก็บ่ได้มาเฮ็ดอิหยังหลายปานนั้นเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดยากเนาะเฮาก็สิใส่ผักชีใส่บักพริกใส่กระเทียมใส่บักนาวส่ำนี้ก็พอเนาะเฮ็ดง่ายๆก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะเฮาก็สิมาปั่นบักพริกด้วยเครื่องปั่นของเฮานี่เนาะเครื่องน้อยๆนี่ล่ะปั่นดีคักนี่ล่ะแนวขาดบ่ได้ติดครัวไว้ก็แม่นเครื่องปั่นนี่ล่ะเฮาได้เฮ็ดคุอย่างเนาะยามเฮาเฮ็ดแนวกินก็ปั่นบักพริกปั่นกระเทียมสะดวกรวดเร็วปั่นแป๊บเดียวก็แล้วเนาะแม่บ้านไปไสน้อคือบอกมาเนาะมื้อนี้คือว่าหิวข้าวเอาบัดทีนี้เฮาก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิมาใส่ถ้วยบัดนี้เฮาก็สิทำการปรุงเนาะนี่แหละอยู่กับแม่บ้านเพิ่นสองคนกินอิหยังก็แล้วเนาะง่ายๆแม่บ้านผมเพิ่นกินง่ายอยู่ดอกเอาบัดทีนี้เฮาก็สิมาทำการปรุงเลยเนาะเฮาก็สิใส่บักนาวหน่วยหนึ่งไปเลยเนาะเฮาก็สิใส่น้ำตาลปี๊บได้ขาดบ่ได้ก็ได้น้ำตาลปี๊บนี่มันก็หวานแซ่บเนาะเฮาก็ใส่น้ำปลาผงชูรสนะส่ำนี้ก็แล้วล่ะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะบ่ได้เฮ็ดยากอิหยังดอกว่าที่นี่น้ำเฮาก็สิร้อนแล้วเนาะเฮาก็สิไปลวกหอยของเฮาบัดทีนี้หอยนี่เฮาก็สิบ่ลวกโดนเนาะเฮาก็ลงสามนาทีก็พอเนาะเพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันสุกคักเด้หอยเอาขึ้นจากน้ำร้อนแล้วเฮาก็สิไปนอกน้ำเย็นเนาะเดี๋ยวมันสิสุกไปหลายกว่านี้เอาบัดทีนี้หอยแครงเฮาก็เรียบร้อยบัดนี้ขอตัวไปเอิ้นแม่บ้านเพิ่นมากินข้าวกันเด้อครับมาครับกินข้าวนำกันแซ่บๆคือจั่งเก่าล่ะครับมื้อนี้เมนูหอยแครง มาครับกินข้าวนำกันแซ่บๆคือจั่งเก่าล่ะครับมื้อนี้
อืม
มื้อนี้เฮ็ดหอยแครงสู่แม่บ้านเพิ่นกินครับ
มาจ้ากินข้าวนำกัน
แม่บ้านเพิ่นว่าอยากกินข้าวกับหอยแครงว่าซั่นจัดให้เลยตัวครับ
แต่กี้ก็บ่มักดอก
เด้อ
หึ
มันหยัง
บัดเห็นย่ากินกับข้าว
เป็นหม่องมันไก่แม่บ้านเพิ่น หิวข้าวบ่
อืม ดิบกว่านี้ก็มันก็หึน
อืม
บ่ค่อยมัก
มันอ้วนดีเด้มันตัวน้อย
อืม บ่กินบ่
เด้